สวัสดีครับน้องครับวันนี้มาเจอกับพี่กอล์ฟนะครับกับการเฉลยการบ้านในไลฟ์เมื่อวานนี้นะครับเป็นไงบ้างข้อนี้ทำกันได้ไหมเอ่ยเป็นแนวที่พี่เก็งไว้เลยเป็นแนวที่ผสมกันหลายๆหัวข้อในบทแคลคูลัสนะครับซึ่งเป็นแนวที่นิยมมากเลยในการออกข้อสอบนะครับอ่ะเป็นไงกันบ้างได้คำตอบเท่าไหร่เอาคำตอบไปก่อนไหมคำตอบคือ choice ข้อที่เผื่อใครทำถูกจะได้ดีใจก่อนเลยคำตอบคือ choice ข้อที่สี่นะครับคำตอบคือเจ็ดสิบสี่ส่วนสามนั่นเองโอเคที่เรามาดูกันว่าแล้ววิธีทำมันทำยังไงนะครับข้อนี้ detail โจทย์เพียบเลยเขาบอกว่า ประโยคแรกความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y เท่ากับ fx ที่จุด x y ใดๆนี่ถ้าใครแม่นยำตัวเนี้ย ชัดเลยคำว่าความชันเส้นโค้งที่จุด x y ใดๆ ความชัน ของ y เท่ากับ fx ที่ x y ใดๆเจอคำว่าความชันมันก็คือ diff นั่นเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าความชันของเส้นโค้ง y เท่ากับ fx ที่ x y ใดๆก็คือ f prime x ถูกไหมครับตัวเนี้ยเขากำลังบอก f prime x อยู่แล้วบอกเลยว่า f prime x มีค่าเท่ากับชัดเจนมากก็คือเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหกก็แสดงว่าไอ้ก้อนเนี้ยก็คือ f prime x อ่าบอกมาแล้วแต่บอกเป็นภาษาไทยไม่ได้บอกเป็น f prime นะฮะรู้แล้วว่า f prime x เป็น สอง เอ็กซ์ ลบหกต่อมา f มีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ บวกเรื่องที่สองละ f มีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ด้วยนะมีค่าเท่ากับแปด แต่ไม่บอกว่าเกิดตรงไหนนะครับคำถามอยู่ประโยคสุดท้ายเลยเขาถามว่าแล้วพื้นที่ปิดล้อมด้วยกราฟ y เท่ากับ fx กับแกน x ตั้งแต่ x เท่ากับศูนย์ถึงสองเนี่ยมีค่าเท่าไหร่อ่ะพี่ก็ขอเลื่อนขึ้นไปนิดนึงนี่คือคำถามครับเขาอยากได้พื้นที่พื้นที่ปิดล้อมของกราฟ y เท่ากับ fx นะครับ กับแกน x ตั้งแต่ x เป็นศูนย์ถึง x เป็นสองแสดงว่างานนี้น่าจะต้องพึ่งพาเรื่องกราฟกับอินทิเกรตแล้วล่ะการที่เราจะหาพื้นที่ตรงนี้ได้ก็ต้องลองสเก็ตกราฟของ y เท่ากับ fx คร่าวๆให้ได้ก่อนว่ากราฟมันหน้าตาเป็นยังไงถูกไหมจะได้เห็นว่าขอบเขตอยู่ตรงไหนนะครับแล้วที่เขาต้องการก็คือตั้งแต่ x เท่ากับศูนย์ถึง x เท่ากับสองมันมีค่าเท่าไหร่อ้าวถ้างั้นโอเคเราเริ่มลำดับขั้นตอนได้นะข้อนี้ข้อมูลเพียบเลยแต่เป้าหมายคือพื้นที่จะได้พื้นที่ก็ต้องสเก็ตกราฟให้ได้ก่อนจะสเก็ตกราฟได้ก็ต้องแกะ fx ให้ได้ก่อนอ่ะถ้างั้นเรามาสรุปข้อมูลที่โจทย์ให้กันอีกนิดนึงดีกว่าว่าเขาบอกอะไรมาบ้างตัวแรกเลยเขาบอก f prime ถูกไหมครับ อ่าพี่ไล่ให้นะเขาบอกมาก่อนเลยว่า f prime x ตัวนี้มีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหก ข้อมูลแรกต่อมา f มีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ถ้ามันมีค่าต่ำสุดแสดงว่าต้องเป็นจุดต่ำสุดอ่าเพราะฉะนั้น f ตัวนี้นะครับมีจุดต่ำสุด พี่ขอเขียนสั้นๆนะว่าจุด minimum ก็แล้วกัน min ก็คือต่ำสุด minimum จุดต่ำสุดตัวนี้ที่คู่อันดับเท่าไหร่ครับ อ่าเขาบอกว่าค่าต่ำสุดเป็นแปดยังจำได้ไหมเอ่ยคำว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์มันคือค่า x หรือ y ในจุด ค่า y นั่นเองถูกไหมครับคำว่าค่าสูงสุดค่าต่ำสุดเนี่ยนะครับมันหมายถึงค่า y ในจุดนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เขากำลังบอกว่าในจุดต่ำสุดสัมพัทธ์เนี่ยค่า y มีค่าเท่ากับแปด x ไม่รู้อ่านี่คือข้อมูลที่โจทย์ให้นะครับจากนั้นเราก็นำข้อมูลเนี่ยแค่นี้มาแก้ fx กันก่อนอ่าพี่ขอเลื่อนขึ้นไปนะครับ มาเลยพี่ก็จัดการแกะ fx จากข้อมูลที่มีชัดเลยครับ fx ก็ต้องมีค่าเท่ากับ integrate f prime x dx แน่นอนเพราะให้ f prime อยากได้ fx อยู่แล้วก็จับมา integrate นะครับแล้วก็ไปต่อไล่ลงมาเลยแทน f prime ไปด้วย สอง เอ็กซ์ ลบหก ก็แทนค่ามานะครับจากนั้นลบกัน integrate จากได้ตัวแรก integrate สอง เอ็กซ์ integrate สอง เอ็กซ์ ก็กลายเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองส่วนสองถูกไหมครับตัดเสร็จแล้วก็จะเหลือ x กำลังสอง integrate หกก็จะได้ลบ หก เอ็กซ์ แต่เป็นอินทิกรัลแบบไม่จำกัดเขตเพราะฉะนั้นต้องบวกอะไรด้วยครับบวก c ด้วยอ้าวทีนี้เราก็ต้องแก้ c ให้ได้ละ เอ c ตัวนี้แก้จากไหนก็มีข้อมูลอยู่แค่นี้แหละ f prime ใช้ละเอามาอินทิเกรตก็ต้องเหลือ x จุดต่ำสุดนี่แหละเอ๊ะเราจะใช้ยังไงดีนะอ่าถ้าใครลืมไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ก๊อฟทวนให้จากโจทย์ข้อนี้อีกทีก็ได้นะครับพอเราอินทิเกรตได้ fx แล้วเนี่ยอ่าหน้าตา fx สมการเป็นแบบนี้ถึงแม้จะติด c ก็ตามแต่พี่มั่นใจว่าทุกคนน่าจะดูออกว่าไอ้สมการ fx ที่เป็น x กำลังสองลบ หก เอ็กซ์ บวก c ตัวเนี้ยถ้าลองไปสเก็ตรูปสเก็ตกราฟอะจะได้กราฟรูปอะไรครับพาราโบลาแน่ๆถูกไหมครับแต่พาราหงายหรือพาราคว่ำพาราหงายแน่ๆเพราะหน้า x กำลังสองเป็นบวกถูกไหมครับเพราะถ้าเราสเก็ตกราฟคร่าวๆนะครับกราฟออกมาน่าจะประมาณรูปนี้ปื๊ดอ่ะเป็นพาราหงาย แล้วพาราหงายเนี่ยก็จะมีจุดต่ำสุดสัมพัทธ์จุดนี้ถูกไหมครับจุดเนี้ยนี่ไงนี่ไงก็คือใครก็ไม่รู้คอมมาแปดอ่าแต่ไอ้ตรงจุดต่ำสุดสัมพัทธ์แบบเนี้ยมันเป็นจุดวิกฤตถูกไหมครับจุดวิกฤตเนี่ยค่า f prime มันต้องเป็นศูนย์ทำไม f prime เป็นศูนย์เพราะความชันตรงจุดนั้นน่ะมันเป็นศูนย์แน่ๆนี่ไงจุดแบบเนี้ยเส้นสัมผัสจะขนานกับแกน x ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจุดแบบนี้ความชันจะเป็นศูนย์ m คือความชันนะความชันเป็นศูนย์ก็แสดงว่า f prime ต้องเป็นศูนย์ถ้างั้นตรงนี้เราหาได้อ่าเราก็หาจากค่าวิกฤตไงเรามี f prime แล้วเราก็เพียงแค่จับ f prime ที่โจทย์ให้มาเนี่ยเท่ากับศูนย์เห็นไหมจับ f prime ที่โจทย์ให้เท่ากับศูนย์แล้วก็แก้ x ได้ละก็จะหา x ที่จุดนี้ได้อ้าวมาช่วยกันแก้เลย สอง เอ็กซ์ ลบหกเท่ากับศูนย์ย้ายข้างไปก็ได้ สอง เอ็กซ์ เท่ากับหกย้ายอีกทีหนึ่งก็จะได้ x เท่ากับสามมาแล้วแสดงว่าจุดที่หายไปตรงนี้ก็คือ x เป็นสาม y เป็นแปดนั่นเองถูกไหมครับเพราะจุดที่ f prime เท่ากับศูนย์มีจุดเดียวเลยเนี่ยจากการแก้สมการก็ชัดถูกไหมครับก็คือจุดนี้นั่นเองก็คือคู่อันดับสาม แปดถามว่าพอเรารู้สาม แปดแล้วมันมีประโยชน์อะไรเหรออ่ายังจำความรู้เรื่องฟังก์ชันตอนม สี่ ได้ไหมครับถ้า f เนี่ยมีจุดต่ำสุดที่สาม แปดจุดสาม แปดก็เป็นจุดจุดหนึ่งบนกราฟก็แสดงว่ากราฟผ่านจุดสาม แปดถ้ากราฟผ่านจุดสาม แปดแปลว่าขณะ x เท่ากับสาม y ต้องได้แปดขณะ x เท่ากับสาม y ต้องได้แปดอีกทีขณะ x เท่ากับสาม y ต้องเป็นแปดพูดจาเป็นภาษาฟังก์ชันก็คือ f สามต้องมีค่าเท่ากับแปดนั่นเองถูกไหมฮะค่า y ตอนที่ x เป็นสามต้องมีค่าเท่ากับแปดนี่ได้แล้วนะครับพอเราหาได้ว่า f สามเท่ากับแปดตัวนี้แหละจะเอามาแก้ค่า c ได้อ่าเราก็อ้างเลยนี่ไงจาก f สามเท่ากับแปด ตัวนี้เราก็แก้ c ได้แล้ว เอฟ สาม ก็เอาสามไปแทนค่าเนี่ยใน fx ที่เราติด c อยู่ก็จะได้ สามกำลังสองลบหกคูณสาม แล้วก็บวก c ถูกไหมครับทั้งหมดนี้ต้องมีค่าเป็นแปด อ้าวคิดเลขหน่อยสามกำลังสองก็คือเก้า หกคูณสามคือสิบแปด บวก c แล้วต้องได้แปด งานนี้ย้ายข้างแก้ c สบายเลยนะครับเก้าลบสิบแปดแล้วก็ย้ายข้างมาอีกทีหนึ่งนะครับ c จะได้ สิบเจ็ดนั่นเองมาแล้วนะครับพอน้องได้ c เป็นสิบเจ็ดก็วิ่งขึ้นไปแทนค่าข้างบนนี้ได้ละ งั้น fx ก็จะรู้แบบครบถ้วนบริบูรณ์ละนะครับอ่ะพี่ขอเลื่อนขึ้นไปนิดนึงนะคะ ขอใช้พื้นที่หน่อยอ่าแล้วก็บอกเลยว่าดังนั้น fx ของเรามาแล้วจ้า ก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบ หก x บวกสิบเจ็ด แต่ยังไม่จบหลังๆบอกแล้วว่าโจทย์แนวแคลมันจะโหดร้ายแบบนี้ปนหลายๆเรื่องพอน้องได้ fx อย่างเหน็ดเหนื่อยและเรียบร้อยแล้วนะก็ต้องไป integrate มาหาพื้นที่อีกถูกไหมครับเพราะโจทย์ต้องการพื้นที่เนี่ย พื้นที่ปิดล้อมของ fx กับแกน x ตั้งแต่ศูนย์ถึงสอง ก็ต้องเอาไปสเก็ตกราฟนิดนึงนะครับแต่สเก็ตให้ฉลาดสเก็ตให้ไวนะครับนี่ เมื่อกี้อุตส่าห์แอบถามชี้นำมาละ ทีเวลาสเก็ตอูน้องไม่ต้องไปออกแรงมากมายขนาดต้องไปใช้เลขาคณิตวิเคราะห์ภาคตัดกรวยไปนั่งหาจุดยอดใหม่อะไรใหม่ไม่ต้องแล้วแล้วก็มีไหวพริบนิดนึงนี่เวลาสเก็ตนี่เมื่อกี้พี่แอบถามแล้วว่าเนี่ย fx หน้าตาแบบเนี้ยกราฟรูปอะไรครับ ทุกคนก็ตอบได้ว่าเป็นพาราโบลาหงายถูกไหมครับเนี่ยรู้แล้วพาราโบลาหงายเนี่ยอุตส่าห์แอบสเก็ตไปตรงเนี้ย และพาราหงายของเราเนี่ยนะครับจุดยอดก็รู้คือจุดต่ำสุดคือสามสิบแปด เห็นไหมแล้วก็แอบพอดดื้อๆเลยเนี่ยเป็นพาราหงายอ่ะขอให้ดูอีกทีก็ได้เนี่ยเนี่ยพาราหงายจุดยอดสามสิบแปดนี่ไง x สาม y แปดต้องอยู่ quadrant ที่หนึ่งแน่ๆถูกไหมครับพี่ก็จิ้มได้ละ x เป็นสาม y เป็นแปดเอาคร่าวๆนะครับก็เซว่าประมาณจุดนี้ก็แล้วกันนี่ x สาม y แปด สามแปดประมาณนี้เนาะแล้วก็วาดพาราหงายเลยชุบเรียบร้อย นี่กราฟจะหน้าตาประมาณอย่างนี้เห็นไหมฮะชัดเลยไงกราฟรูปนี้มันก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆต่อละยังไงก็ไม่มีทางตัดแกน x ข้างล่างแน่ๆนะกราฟมันจะลอยขึ้นไปเพราะจุดต่ำสุดคือสามสิบแปดชัดเจนเห็นไหมครับเขาต้องการพื้นที่ตั้งแต่ศูนย์ถึงสองอ่ะเรามาเล็งที่ศูนย์อยู่ตรงไหน ศูนย์ก็คือตรงนี้เลย x เป็นศูนย์ ต่อมา x เป็นสองก็ยังไม่ถึงจุดยอดอ่ะก็ยังไม่ถึงค่าสามถูกไหมครับสองก็อยู่ประมาณตรงนี้ก็ได้ปึ๊บ เว้ย ขยับมานิดนึงนี่นี่คือสองนะฮะ x เท่ากับศูนย์ถึงสองแสดงว่าพื้นที่ที่โจทย์อยากได้ก็คือพื้นที่ประมาณรูปนี้เลย นี่ เห็นไหมครับนี่เดี๋ยวมันจะไม่ไม่เข้ม เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีนี่อย่างนี้ดีกว่าจึ๊บ ตรงนี้อ่าชัดเจนนะครับนี่คือพื้นที่ใต้เส้นโค้งกับแกน x ตั้งแต่ศูนย์ถึงสอง ชัดเลยพื้นที่อยู่เหนือแกน x ทั้งหมดเราก็หาพื้นที่ได้จากการอินทิเกรตรวดเดียวเลยนะครับนี่เพราะฉะนั้น พื้นที่ที่โจทย์อยากได้พอทอคือพื้นที่นะก็คืออินทิเกรตจากศูนย์ถึงสองเลยครับ แล้วก็นำ fx มาอินทิเกรตได้เลยก็คือ x กำลังสองลบ หก x แล้วก็บวกสิบเจ็ด integrate เสร็จก็เตรียมรับคะแนนได้เลยจ้า integrate ไป บวกลบกัน integrate แจกทีละตัวเลย integrate ตัวแรก integrate x กำลังสองก็กลายเป็น x กำลังสามส่วนสาม integrate ลบ หก x ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ หก x กำลังสองส่วนสองถูกไหมครับเอาสองตัดกลางอากาศได้เลยก็ได้ สาม x กำลังสองนะครับ integrate สิบเจ็ดก็เป็น สิบเจ็ด x แบบนี้ไม่ต้องมีบวก c แล้วนะเพราะมันมีขอบเขตนะครับแล้วก็ใส่ขอบเขตเลยก็คือจากศูนย์ถึงสอง นี่ใกล้เรียบร้อยละ ขั้นตอนสุดท้ายก็แค่เอาตัวบนแทนค่าใน x เอาตัวล่างแทนแล้วก็จับลบกันอ่ะเอาสองแทนก่อนนะจ๊ะแทนสองไปตัวแรกก็เป็นสองกำลังสามก็คือแปดส่วนสาม ลบด้วยสองกำลังสองก็คือสี่ สี่คูณสามคือสิบสอง สิบเจ็ดคูณสองก็ได้สามสิบสี่ อ่ะใส่วงเล็บให้นี่คือเอาสองแทนค่ารวดแล้วนะได้ละต่อมาเอาศูนย์แทนค่าอันนี้ง่ายดายมากเอาศูนย์แทนใน x ทุกตัวมันก็ได้ศูนย์อยู่แล้วแล้วก็ลบกัน จบแล้วเนี่ยที่เหลือน้องก็แค่คำนวณตัวเลขอีกนิดเดียวก็ได้แล้วครับคำตอบสุดท้ายนะจ๊ะจะได้เจ็ดสิบสี่ส่วนสามอ่ะคิดเลขเองนิดนึง ก็จะได้คำตอบนะครับก็จะตรงกับช้อยข้อที่สี่ที่บอกไปตอนต้นนะคะ เป็นไงมั่งการบ้านนะครับก็คิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้นะครับแล้วก็ข้อเดียวน่าจะได้ทบทวนหลายเรื่องด้วยนะครับ